สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Boxing Star นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อเลยดีกว่าตะกี้คราวแล้วมันไปที่ไหนนะ เนื้อเรื่องหรือลีกนะ คราวนี้ไม่รู้ไปลีกก่อนดีกว่า ใช่ไหมไปเนื้อเรื่องไหม หรือไปลีกเอ้าถ้าอ่อนกว่าอย่างนี้ก็ก็ไปสิ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ อ่าไปอยู่ ว้าลิงเกอร์มาเหมือนเดิมนะ ของเราคือแยบนะครับแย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 บ นะฮะ อัปเปอร์คัตนะฮะ อัปเปอร์คัตอีกทีหนึ่ง ฮุกขวา ฮุกซ้ายครับ โยกมาซ้ายแยบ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 แล้วก็อัปเปอร์คัตครับ โอ้โหหลบได้แยบฮะ แล้วโยกเข้ามาแล้วแยบไปอีกทีหนึ่งได้ฮะ นับไปเท่าไหร่ eight nine ten น็อกเอาท์ครับ เค โอ ครับ น็อกเอาท์ เค โอ ฮะ ยกนี้ โอ้โห เปิดลีกมา ความจริงมันน่าจะเล่นเนื้อเรื่องนะ เดี๋ยวผมไปเล่นเนื้อเรื่องดีกว่า อืม เดี๋ยวไปต่อเนื้อเรื่องดีกว่า อันนี้มันเป็นลีกอะ สั่งซื้อสิบนาทีเดี๋ยวสั่งเลย แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเนื้อเรื่องไป เนื้อเรื่องเนี่ย ไปไงต่อ เจอไลอันนะ เจอไลอันเนี่ย ไลอันไหนอะไลอันก็ซวยนั่นมันไบอัน ไป มาลูกแยบเหมือนกันฮะ ไบอันได้ลูกแยบเหมือนกันครับ มาต่อเลยลิงเกิลฮะ ลิงเกิลมาฮะ ลิงเกิลมา มาฮุก ฮุกขวาฮุกโอ้โหอัปเปอร์คัตฮะ ฮะ โอ้ อ้าว โดนยับไปทิ้งล่วง แล้วจะไม่เหลือฮะ เพราะรุนแรงครับ หมัดยับเรารุนแรงฮะ เนี่ยฮะ มาแบบมวยคาดเชือกของไทยนะฮะ เนี่ยเราต้องเจอแบบนี้มวยคาดเชือกนะ เจอนวมแปดออนนวมเล็กๆหรือเปล่า <laughs> ไม่ไหวฮะ เจอคาดเชือกนี่แตกหมดฮะ ไป ยกที่หนึ่งชนะ เอ้า ยังไงต่อ แพ้ชนะไม่สำคัญ ใช่ แพ้ชนะไม่สำคัญ ชอบการตื่นเต้น อ้าว ใช่ไง โอเค โวยวายฮะ โวยวาย โวยวายฮะ ปลดปล่อยให้เต็มที่เลยโถ มา เจอรี่ เจอรี่ เจอหน่อย เจอรี่ จีรี่ เจอรี่ <laughs> ไฟไปเลยครับ เจอรี่ ลิงเกิลออกมาไหม มาอีกแล้วฮะ ลิงเกิล ฮ่า ลิงเกิลมาโชว์ฮะ ขวา ขวา อุ้ย เจอ combo กลับเข้ามา เนี่ยฮะ อัปเปอร์คัต ซ้ายฮะ ก็ไม่รู้ฮะ ตอนนี้เรามีพลังแต่เราก็ยังไม่ใช้นะครับ มีพลังไม่ตาย เพราะไม่รู้ใช้ไปทำไม แค่นี้ก็ไม่เหลือฮะน็อก แต่ถ้าเป็น Street Fighter นะแบบนักรบข้างสนามก็แบบนักสู้ข้างสนามนี่ก็คือแบบ ไม่เหลือฮะ แพ้แบบ อืม จะไปเครียดทำไม มา ไหนลีโอฮะ ลีโอบอกมา พูดไปเจอเธอนี่นะเดี๋ยว ลุย ไป เจอลีโอก่อนเดี๋ยวเจอลีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอัพคงอัพของอะไรกันสักแป๊บนึงดูว่ามีอะไรให้อัพบ้างนะ นี่ลิงเกอร์เขาก็มา โอ้โหได้ อืม อัปเปอร์คัตฮะ เนี่ย โยกฮะโยกโยก โยก เนี่ยฮะโยกโยกไปโยกมาโยกยังไงก็ไม่รู้ฮะตะกี้ เกิดจังหวะฟุกขึ้นมานะ เดี๋ยวดูกันโอ้โหนี่เขาไหวอยู่ฮะเราก็ต้อง นะฮะเนี่ยก็คือโยกหลบแล้วก็อัปเปอร์คัตสวนนะ เรารู้นะฮะเขาเขามาทางไหนนะ ลุกไหวไหมไม่ไหวแล้วจะไม่ไหว โอ้นอนเถอะพี่ โถพี่ <laughs> ไม่ไหวอย่างนี้นอนดีกว่า <laughs> โอเค ไปสิแฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะอ่าไปต่อ <laughs> ยินดีด้วยครับผมโอเคก็แอนโทนีฮะแอนโทนี มันก็ต้องมีคนเจ๋งมาทวงเราต่อชนะสามารถติดราชายะฉันคือนะ Combo Breaker Breaker นะ Combo Breaker จะอยู่สถิติของแกไว้แค่นี้แหละ จริงหรือเปล่าวะไอ้หนูแอนโทนี แต่เดี๋ยวก็แหมเขาบอกว่าขึ้นมาถ้าแน่จริงนะแอนโทนีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวบเดี๋ยวหาอัพ อัพพวกอัพของก่อนมีอะไร บ้าง มาชนะอะไรเนี่ยภารกิจอะไรไม่สนใจละเดี๋ยวกันดูตัวละครอัพอะไรได้บ้างนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนหน่อยนิดนึง ขอดูหน่อยทำอะไรได้บ้างอ่ามีของมีของมีของ แต่ยังไม่เอาครับ ป้องกันกระจับป้องกันเอ้ากระจับป้องกันใส่ได้เนี่ยติดตั้งเลย แป๊บ แหมได้ละ จะจะทำให้ช่วยกับ เลเวลการป้องกันหนึ่ง <laughs> ป้องกันหมัดฮุกหกโอเค ผู้สนับสนุนไม่มีโอเปก้าไม่มีรวมโอเคละ เดี๋ยวกัน ไปดูอันอื่นทักษะเหรอ ทักษะยังไงเดี๋ยว แก้ยังไงดูยังไง ทักษะอันนี้อะไรแบบๆเนี่ย อะไรอ่ะ บวกได้เอาเพิ่มได้ ท่าทาง จะเพิ่มหมัดแย็บหก อ๋อเพิ่มโจมตีด้วย อื ม เพิ่มพลังหมัดดีกว่า อ๋อต้องฝึกต่อพลังไม่พอยังไงอะ ต้องฝึกต่อต้อง เพื่อฝึกอะไรการฝึกแก่อะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ดูไม่เป็นไง เอา ได้แค่นี้เหรอ ยังไงต่อ จะไปฝึกเหรอฝึกยังไง แล้วมันได้คะแนนยังไงแบบเพิ่มเติมลีกตัวละครแบบเพิ่มเติมคืออะไร อ๋อนี่เหรอบันทึกการป้องกันมาสเตอร์ลีกโปรโมเตอร์น็อกเอาท์บันทึกการป้องกัน อันนี้เดี๋ยวเขาล่อมาเดี๋ยว ไม่ไหว เดี๋ยวเขาล่อมาแน่นอน เป็นวิดีโอเก่า อืมลีกเหรอต้องไปลีกไหมหรือตัวละครตัวละครเข้าไปเมื่อกี้นี่หมดเรื่องก็ผ่านไปละ ลองไปดูลีกหรือว่าตรงนี้อะไรมีตัว N เนี่ยขวาบนเนี่ยคืออะไร อ๋อนี่ไงการฝึกทักษะและจิมอ๋อ ชุดทักษะนะการฝึกเอาไปฝึกเลยอ๋อฝึกไม่ได้แล้วชุดทักษะชุดทักษะ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจมาหน่อยหนึ่งละ ถอยเข้ามากัน เมื่อกี้มีความสำเร็จมันจะได้ถ้วยรางวัลแห่ ผู้สนับสนุน อืมเอาอะไรดี เอช พี ถ้ามี เอช พี ต่ำกว่า อืมมี เอช พี ต่ำกว่า เมื่อ น็อกคู่ต่อสู้ แต่จะไม่สามารถ เพิ่มพลังอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจมอุ้ยยังเจ๋งเว้ย จะมีโอกาสคุณจะคุ้มคลั่งเอ้ยคุ้มคลั่งเว้ย มันมีเมกะพันเพิ่มขึ้นอีกร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้คุ้มคลั่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เดี๋ยวก่อน เอาไงดี อยากได้อันเนี้ยเท่ดิ เมื่อฟื้นจากการน็อกไม่เอาดีกว่าเมื่อฟื้นจากการน็อกอันนี้คุ้มคลั่ง เมื่อฟื้นจากการน็อก ต่ำกว่าสี่สิบหรือเมื่อฟื้นจากการน็อกอันนี้ก็จะคุ้มคลั่งต่ำกว่าสี่สิบหรือเมื่อฟื้นจากการน็อก โอ้ยยังไงดีเนี่ย จะไม่สามารถฟื้นจากการน็อกได้ มีโอกาสฟื้นฟูอีกห้าสิบ เอช พี น็อกคุ้มข้างคุ้มข้างคุ้มข้างกับต่อยแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักษะโจมตีต่อยแรงทักษะเพิ่มพลังเมกะพันเอาอะไรดีวะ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  ล็อกหมดเลย <laughs> ล็อกหมดเลย ไม่ได้อะไรทุกอย่างดูไปงั้นเอง เนี่ยได้ได้มาแค่นี้ <laughs> ได้มาแค่นี้แหละ อืมปลดล็อกมาอย่างหนึ่ง อ่าอันนี้ปลดล็อกมาอีกอย่างหนึ่งตรงที่หนึ่ง <laughs> ปลดล็อกอ๋อมันต้องปลดล็อกนี่มาถึงจะได้ปลดล็อกทั้งหมดก่อน ถึงจะได้โอเคต้องได้ของแล้วมาปลดล็อกฮะ แบบ เราได้ของมาแล้วก็มาปลดล็อกอะไรเงี้ยหรอ อ๋ออ๋อเกงแยบเหรอ ได้ เอา เร็จก็ตะกี้ไง อ๋อนี่เครื่องแต่งกายละ นี่คือสร้อยเด็กนี่เหรอชื่อนี้นี่ นี่ อ้าวอ้าว เหมือนจะเป็นแชมป์ รับก่อนอะไรก็ไม่รู้อะเขาให้รับก็รับ เหลืออะไรเนี่ย อะไรพิเศษอะไรพิเศษใส่ไข่เปล่า <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูอีกอย่างมันมันมีเนี่ยตัว N เนี่ยตัว N มันแปลเป็นแปลว่า new อะ มี new อะไรวะ ไม่มีการป้องกันตำแหน่งอะไรคืออะไร วิกิครับ อันนี้ฟันเฟืองคืออะไรอ๋อภาษาในเกมแจ้งเตือน เอดนตรีปิดเรียบร้อย ไปลุยต่อลีก ไหมสักตาหนึ่ง ดีกว่า ไป ข้ามไปเลย โหมือเปล่าเอ้า อืม เอออย่างเงี้ย มึนมึนยอน แล้วก็เนี่ยเอาอีกที สังเกตป่ะครับ อ๋อจังหวะมันนั้นเราสามารถเหมือนแบบนั่นได้นี่หว่า หรือเปล่า โอ้ยชนะเฉยอะชนะอะไรนะเวียดนามหรือว่าธงเหมือนเหมือนจะเป็นธงเวียดนามหรือจีนอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง ก็ ก็ชนะ <laughs> ฟุกฟุกไปฟุกฟุกไป นะ ให้เปิดได้อันหนึ่งเปิดเลย ในตังสามสิบกระจับมา อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน รับไว้ก่อน เอ๊ะเริ่มงงงเว้ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผม ขออนุญาตไปแค่นี้กันดีกว่าเพราะว่างงเหมือนกัน ยังไงเนี่ย เกมเพิ่งเล่นใหม่ครั้งที่สองนะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวผม จัดหนักๆเลยดีกว่า เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ก็ เอาว่าคลิปนี้ยังไงถ้า ไม่ถูกใจก็กดไลค์ให้กันหน่อย ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ให้กันด้วย <laughs> ยังไงก็ subscribe กันสักนิดนึงนะครับหรือว่ากดติดตามมุมขวาล่างนะเป็นไอ้สีแดงๆมุมขวาล่างนะ ยังไงเดี๋ยวผมว่าคลิปหน้าน่าจะโอเคอยู่นะผมว่าคลิปนี้มันยังไม่เท่าไหร่เพราะว่า มันอะไรหลายอย่างนะ เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ